เริ่มเกมที่ สาม เปิดมาได้ยังไม่ถึง สอง นาทีอาณาผู้เป็น carry ของ OG ก็โดนคลีดไล่เล่นงาน เปิด first blood ไปได้ในเกมนี้ โนเทลสปักป้ายหน้าของตัวเองที่กำลังโมโหอยู่เพื่อขู่คู่ต่อสู้ แล้วมันก็เป็นผลซะด้วย เพราะว่าทำให้คลีดและอาร์ทีซี่ถอยหนีกลับไปได้ แต่ถ้าว่าในเลนกลางซูเมลและ TOPSON ก็แลกกันคนละหนึ่งชีวิตแบบที่ไม่มีใครมองทัน และเมื่อป้ายหน้าโนเทลส์มันหายไปก็เป็นโอกาสของอีวิจินเนี่ยได้สวนกลับเปิดด้วย skill ของครีด Bubble Maze พุ่มหนามมรณะที่ถ้าหากว่าใครเดินไปชนแล้วแล้วก็จะติดหนึบโดน stun และตามด้วย Shadow Realm skill ที่เปลี่ยนผู้ใช้ให้เป็นร่างเงาและสามารถตีไกลไกลได้หนึ่งครั้ง ในตอนแรกโนเทลก็วิ่งหลบพุ่มหนามไปได้แล้วคิดว่าจะรอดแต่สุดท้ายมันก็ Shadow Realm เข้ามาอัดหน้าเต็มๆ อ้าวป้ายยังอยู่จริง ๆ แล้วป้ายไม่ได้ช่วยอะไรนี่หว่า แล้วพอเปลี่ยนมาที่เลนบนเซฟเหมือนจะเข้าลึกเกินไปกลายเป็นว่าโดนรุมสองต่อหนึ่งแล้วเมื่อเจอรักจะเข้ามาช่วยก็สายเกินไปแล้ว และด้วยความหิวอยาก kill ของเซฟในครั้งนี้ทำให้ฟลายรู้สึกพอใจและทิปไป ร้อย OG ตามหลังอยู่ ห้า ต่อ หนึ่ง kill นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ TOPSON ต้องรีบเข้ามาเดินเกม ซึ่งพวกเขามีความจำเป็นจะต้องรุม สี่ ต่อ หนึ่ง เลยทีเดียว เพราะว่าเป้าหมายก็คือแอนติเมตอาร์ทีซี่ผู้มีความสามารถ blink ไปที่ไหนก็ได้ภายในพริบตา แต่อาร์ทีซีเอ๋ยอย่าหวังว่าจะได้เดิน เมื่อโนเทลส์เปิดเกมมาก่อนใช้ skill Telekinesis ที่ยกคู่ต่อสู้มาไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้ ตามด้วย Burrowstrike ของเจอแรกที่ stun อีก หนึ่งจุดแปด วินาที และปิดท้ายด้วย skill Blade Flurry ของอนาจบสกอร์ไปในที่สุด โอ้ยอะไรจะลุมกูขนาดนี้ กูไปเป็นนายกประเทศมึงหรือไง
Easy. Spell shield won't help you there.
อาร์ทีซี่จากตอนแรกที่อยู่เลนล่างโดนรุมแบบนั้นก็อยู่ต่อไม่ไหวต้องย้ายมาที่เลนกลาง แต่ทว่าก็โดน TOPSON นั้นไล่กดจนต้องเรียกคลิตเข้ามาช่วย แต่แล้วก็แผนซ้อนแผนเซฟและเจอแรกตามมาซ้อนคลิตอีกที กลายเป็นโดนรุมสามต่อหนึ่งโอ้ยสวยแล้วฉัน คลีตใช้ Shadow Realm เปลี่ยนเป็นร่างเงาทำให้เจอแรกไม่สามารถโจมตีได้รอ เอส โฟร์ เข้ามาช่วย แต่ถ้าว่าแบบนั้นเจอแรกก็ชอบเลย Burrowstrike ไปได้สองคนสร้างจังหวะให้กับเพื่อน แต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเอง ทั้ง สาม คนที่รออยู่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เนื่องจากเขาก็โดน Avalanche จาก เอส โฟร์ กลายเป็นว่าแลกกันโดน stun กันทั้ง สอง ทีมและงานนี้เมื่อ skill หมดลงคลีดก็โดน TOPSON ปิด job
Focusing over on crit, using that cold snap for
อาร์ทีซี่เห็นเขาปล่อย skill กันไปหมดแล้วก็เลยฉวยโอกาสไล่ฆ่าโนเทลแบบสบายๆ อย่างไรก็ตามเมื่อหันมาอีกทีนึงก็กลายเป็นทางด้านของเอสโปโดนรุมสามต่อหนึ่งเหมือนกัน TOPSON ใช้ทอร์นาโดแล้วก็เรียบร้อยเอสโปแตกไปเสี่ยงๆ TOPSON ได้ Killing Spree แต่ว่าศึกนี้มันยังไม่จบลงง่ายๆ เมื่อซูเมลอยากขอเข้ามาเอี่ยวด้วยไล่วิ่งตาม TOPSON ผ่านต้นไม้ราวกับหนังอินเดียแล้วงานนี้เซฟเข้ามาซ้อนอีกทีนึงฟลายเห็นท่าไม่ดีก็เข้ามาช่วยเพื่อนพยายามขัง TOPSON เอาไว้ TOPSON ไม่มี mana แล้วสถานการณ์ก็พลิกเมื่อคลีดเกิดกลับมาอีกทีนึงไล่จับ TOPSON ไม่ให้หนีไปไหนได้ แล้วก็เรียบร้อย TOPSON แตกไปอีกหนึ่งรายใน war นี้
Sustain to keep Topson alive and some
อาร์ทีซี่สงสัยเหนื่อยเลยหลบใน ต้นไม้ก่อนแต่ไม่ใช่กับเลนกลางครับ
Tornado from Topson Crit.
เพราะว่าเป็นซูเมลกับ
He's ready to move around. It works here with Fly.
TOPSON ที่อัดกันอีก แล้ว แต่งานนี้มันไม่ใช่หนึ่งต่อ
Sumail will take some damage. He's got the one charge, but the Curse Crown Invoker's not walking out of here.
หนึ่งเพราะมันเป็นการรุมสามต่อหนึ่งต่างหากเรา
Go invis, but it won't help him.
ส่วนอาร์ทีซี่ก็ยังหลบต่อไป Evil Genius กลับมาได้ เปรียบอีกครั้ง
Damage to that anti-mage.
แล้วพวกเขาก็ไล่ฆ่าเจอแดก playmaker ของ โอ จี ด้วย skill ทุกอย่างที่พวกเขา
Quick Curse Crown on Jerax.
มีแต่ทว่า
He's got Burrow Strike available. Waits it out.
เจอรักนี้ออกมาได้ด้วย skill Burrowstrike ของเขา แล้วก็จูกหลบธนูของซูเมลทำให้สถานการณ์พลิก โอ จี กลับมาได้เปรียบและคลีดก็เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อให้เพื่อน
There's little to no damage he can do to get any
หนีไป และเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์นี้ โอ จี เลยปักธงหน้าโนเทลเพื่อเป็นเกียรติให้กับคลีดแห่งการเสียสละ
kind of rebuttal, and the rest of his team has left him for dead.
โอ จี เริ่มที่จะตั้งตัวได้พวกเขาพยายามบุกหนักที่เลนกลางแต่ Evil Genius เองก็รอดักไว้เหมือนกันแม้จะมี skill สาดใส่กันมากมายแต่อนาก็เปิด Blade Flurry ทำให้ไม่โดน skill อะไรเลยแต่ถ้าว่าตัวเขาเองก็โดนซูเมลไล่ยิงจนเกือบตาย แต่อยู่ดีครีสก็มาจากไหนก็ไม่รู้ทำให้อนามีโอกาสได้ใช้ skill ท่าไม้ของเขา Omnislash ที่อยู่ในสภาวะสับไปสับมาไม่สามารถได้รับ damage ได้ แล้วเกมก็พลิกเป็นทางด้านของ โอ จี ได้สามารถบุกต่อไป การตั้งรับของ Evil Genius แตกพ่าย
It was a good idea from S four, but he missed the toss on the Jugger.
แต่ แล้วก็ดูเหมือนว่าเซฟจะได้ใจไปหน่อย
He tossed a creep instead that got in the way.
เข้าไปในดงของ Evil Genius คนเดียวบูบู แบบนี้มันจะรอดได้ยังไงกันล่ะพี่น้องเอส
Seb, you're coming in deep, man. Like, they're under a shrine.
โฟร์ เปิดด้วย Avalanche skill ที่ stun คู่ต่อสู้เป็นวงกว้าง ตามด้วย Toss ที่โยนคู่ต่อสู้ขึ้นไปบนอากาศ
Seb, you're coming in deep, man. Like, they're under a shrine.
และตรงนี้นี่เองก็เป็น combo ต่อเนื่องเมื่อเซฟไม่สามารถวิ่งหนีไปไหนได้ซูเมลก็ใช้ Sacred Arrow ธนูศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งยิงไกลเท่าไหร่ก็ยิ่ง stun นานเท่านั้น
Under a shrine. They just got a lot more avalanche toss up into the arrow, and Topson's trying to help out with the cold snap, pushing Sumail away.
แต่ดูเหมือน ว่าเซฟจะยังถึกอยู่ ทำให้ไฟจัด Frost Bite ไปอีกหนึ่งครั้งแต่แล้วก็ ยังรอด เซฟยังสามารถรักษา ชีวิตของตัวเอง
Enchantress now going to get the spy.
ได้ด้วย item Magic Wand ตรงนี้ผมขอไม่อธิบายเพิ่มแล้วกันไม่งั้นมันจะยาวเอาเป็นว่ามันช่วยเพิ่มเลือดในระยะสั้นๆได้ก็แล้วกันนะแล้วตามด้วย Natural Attendant Skill ที่คอยฮิวให้กับตัวเองอย่างต่อเนื่องแต่ถึงกระนั้นตัวเขาก็ยังโดนลุมอยู่ถึง สาม ต่อ หนึ่ง เพราะอาร์ทีซี่ blink เข้ามาแล้ว What มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเอสโและอาร์ทีซี่ถึงลอยขึ้นบนฟ้า นั่นก็เป็นเพราะว่า TOPSON ยังไงเล่าที่เปิดทอร์นาโดขึ้นมาทีเดียวสกัดได้ถึง สาม คนแล้วตามด้วย อี เอ็ม พี ดูด mana ของทั้ง สาม คนไปหมดเลย
They're all bone dry. It is an absolute drought of E G.
แต่สังเวียนนี้มันยังไม่จบซูเมลยังคงยืนสู้ต่อไปพร้อมกับคลีที่เพิ่ง warp ลงมาช่วย พวกเขาใช้ skill ทุกอย่างที่มีหวังว่าจะล้ม TOPSON ให้จงได้ แต่ทว่านั่นก็เป็นการเพิ่มศพให้กับทีมตัวเองเท่านั้น
Maybe there's some damage from the Bedlam, but then a Burrow Strike from Jerax picking off Crit, and this game has escalated quickly.
โอ จี เดินหน้าเต็มสูบด้วยความมั่นใจ และไม่ว่าใครจะเข้ามาขวาง พวกเขาก็ไล่ฆ่าแบบไม่เกรงกลัว
อ้อยหนูล้อเล่นพี่หนูล้อเล่นอย่าทำหนูอย่าทำหนูอ้อยหนูเจ็บ
ทำอะไรทำอะไรมึงนี่แน่ทำอะไรทำอะไร โดนไปซะไอ้น้อ
Create enough space.
ง โอ จี พลิกสถานการณ์กลายเป็นฝั่งที่ได้เปรียบเอามากๆ และด้วยความชะล่าใจกลายเป็นว่าเจอแรกโดนซูเมลเล่นงานจากด้านหลัง แล้วก็โดนเก็บไปก่อนซูเมลได้ Killing Spree แล้วตามด้วยเอสโบที่ไล่ตบโนเทลหายไปกับตา และรายต่อไปก็น่าจะเป็นเซฟที่โดนแต่แล้วทอร์นาโดก็เข้ามาช่วยอีกครั้ง เป็น TOPSON ที่เข้ามาช่วยชีวิตเพื่อนเอาไว้ ด้วยความหมั่นไส้เอสโบหันมาไล่ TOPSON แทนหลายเทือแล้วเด้อหลายเทือแล้วแต่ TOPSON ก็ยัง wind walk หนีหายไปได้ กลับมาที่เลนกลางอีกครั้งเซฟต้องเจอกับผู้เล่น Evil Genius สามต่อหนึ่งแต่ทว่าคลิสกับซูเมลก็เลือดน้อยเหลือเกินทำให้เข้าไปรุมไม่ได้ เห็นเป็นเช่นนั้นแล้วเอสโบที่ไล่ตาม TOPSON ไม่ทันก็พยายามจะมาเอาเซฟจากทางด้านหลังแต่เดี๋ยวก่อนเซอร์ไพรส์อันนาเดินเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้ยังเข้าไม่ได้แล้ว TOPSON ก็ตามเข้ามาด้านหลังอีกทีหนึ่งเหตุการณ์ในตอนนี้มันชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดจะไม่ต่างอะไรจากรักสามเศร้าใน Club Friday ไม่มีใครรู้ว่าจะต้องทำอะไรก่อนแต่พี่ชอตก็บอกว่าพี่คิดว่าเราควรเริ่มต้นด้วยการ stun ค่ะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยเอสโเปิดเข้าไป stun ใส่ทางด้านของอันนาแต่ทว่าก็โดนสวนกลับโดย Blade Fury และตัวเขาที่ไม่มี skill อะไรเลยก็โดนไล่ต้อนจนตายในป่า
From Anna, he'll crit at the end.
พี่ชอตช่วยหนูด้วยเออมึงถามพี่ชอตเหรอกูถามนะเน็กเว้ยความมั่นใจของ OG เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆพอๆกับธงหน้าโนเทลที่ปักอยู่บนพื้นและรายต่อไปก็คือฟลายผู้เป็นกัปตันเก่าของพวกเขานั่นเอง
Combo on that to get another kill.
OG กระจายกันกินพื้นที่ไปเรื่อยและ carry ของ Evil Genius อย่างอาร์ทีซี่ก็พยายามเข้าไปฟาร์มซึ่งในขณะเดียวกันครีสก็ต้องโดนรุมสองต่อหนึ่งระหว่าง TOPSON และโนเทลและในขณะที่ครีสกำลังแย่อยู่นั้นอาร์ทีซี่ก็ blink เข้ามาช่วยพร้อมกับธนูของซูเมลอัดไปฟลายวิ่งเข้ามาเปิด ultimate ของเขาแล้วก็เรียบร้อย OG ตายเกือบยกทีม แต่เดี๋ยวก่อน Evil Genius อย่าเพิ่งชะล่าใจไปเมื่อเซฟตัดสินใจหันกลับมาสู้แล้วมีอนาเข้ามาช่วยอาร์ติซี่ต้องพยายามหนีเข้าป่าเพราะตัวเขานั้นไม่มี skill ultimate แล้วอนาที่ได้ฟาร์มจนหนำใจมีของแทบเต็มตัวเขารุดหนักบุกขึ้นบ้านของ Evil Genius แล้วไม่มีใครที่จะกล้าเข้าไปใกล้ตัวเขาต้องรอจังหวะรอเพื่อน Evil Genius ค่อยๆรออย่างมีความหวังแล้วรอให้ OG พลาดและก็เป็นเซฟนั่นเองที่พลาดโดนเตะเข้าไปกลางวงดงตีน แต่ combo ของ Evil Genius ก็พังลงอีกครั้งเมื่อ TOPSON เปิดทอร์นาโดสกัดเอาไว้และเปิดโอกาสให้อันนาเปิด Omni Slash ใส่เอสโฟแตกเรียบร้อยอันนา Killing Spree การสวนกลับของ OG ได้ผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และงานนี้ฝ่ายก็เกือบโดนเซฟฆ่าตายและจังหวะนี้เองก็เป็นการล้างแค้นของโนเทล อันดับที่หนึ่งการล้างแค้นของ โนเทลส์ในเกมที่สามที่ OG พบกับ Evil Genius ฟลายพยายามเข้ามาป้องกันบ้านที่กำลังจะแตกด้วยการเปิด Freezing Field แต่ก็เจอเซฟไล่ตบจนเกือบตาย
อุ้ยเกือบตายดีนะเหลือเลือดนิดนึง
ไฟเหลือเลือดเล็กน้อยแต่ไม่มีใครสนใจเพราะเป้าหมายของ OG คือการขึ้นบ้านแต่ทันใดนั้นเองโนเทลส์ก็เข้ามาตบอดีตเพื่อนรักจนดิ้นไม่รอด
เฮ้ยไหนฟลายมันก็เลยจะตายใช่ไหม TOPSON ไม่ต้องเข้าไปมานี่เดี๋ยวจัดการเอง
นี่แน่เล่นเป็น support แต่ตัวนี้ต้อง kill Evil Genius คนน้อยกว่าไร้ซึ่งทางต่อสู้ แล้วบ้านของพวกเขาทั้งเลนกลางและเลนล่างก็แตกเป็นผุยผงเหลือแต่แค่เลนบนเลนเดียวแล้วถ้าหากท่านผู้ชมสงสัยว่าเอ้าแล้ว Evil Genius คนน้อยกว่าได้ยังไงนั่นก็เป็นเพราะว่าอาร์ติซี่ฟาร์มอยู่ยังไงเล่า
นี่ไงเป็นยังไงสวนกลับได้ตั้งป้อมหนึ่งน่ะ
ซูเมลพยายามเข้ามาป้องกันบ้านแต่ก็โดนถล่มยับ
Mirana, Sumail, he's leaping the wrong direction, but he had
เนี่ย โดตาเป็นเกมเล่นง่าย ฟาร์มสบายสบาย นูมาลีมีลูกแมวแมว
และด้วยความตั้งใจฟาร์มของอาร์ติซี่นี่เองทำให้อาณาต้องทิปให้ถึง สองร้อย อย่างไรก็ตามเมื่อทิซี่สามารถฟาร์มได้อย่างเสร็จสมอารมณ์หมายแล้วเขาก็ blink เข้ามา เขาพยายามไล่ฆ่าเจอแรกแต่เจอแรกก็หนีออกมาได้ และอาร์ติซี่ก็โดนรุมกระทืบ
จนต้องหนีกลับบ้าน
All that farming, and what did it achieve? Arteezy, well, he'll achieve one kill over onto No-Tail. He'll blink away.
เข้าสู่ช่วงท้ายของเกมนี้จะเป็น fight ตัดสินแล้วว่าใครจะอยู่ใครจะไป อาร์ทีซี่คือความหวังของทีมเขา blink เข้ามาแล้วไล่สับ TOPSON จนไม่มี mana แล้วก็แบและสิ่งที่อาร์ทีซี่ใช้ก็คือ Mana Void skill ที่ถ้ายิ่งคู่ต่อสู้มี mana น้อยมากเท่าไหร่ damage ก็จะยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้น และถ้าหากเราดูตรงนี้ mana ของ TOPSON เองก็เหลืออยู่ประมาณแค่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แถม Mana Void ก็ยังทำ damage เป็นวงกว้างทำให้เจอแรกก็อาจจะตายไปด้วย ซึ่งนั่นหมายความว่าอาร์ทีซี่อาจจะพลิกเกมได้ แล้วผลลัพธ์ของ play นี้ก็คือ ไม่ตาย TOPSON และเจอแรกยังคงรอดในงานนี้อาร์ทีซี่พยายามไล่เก็บ TOPSON แต่ดูเหมือนสถานการณ์จะยังไม่เป็นใจทำให้เขาต้องรีบถอยกลับไปก่อน แต่แล้วความซวยก็มาถึงเมื่อตัวเขาก็เจอทอร์นาโดของ TOPSON ไปหนึ่งครั้งโดนรุมแบบนี้เรียบร้อย เซฟเก็บ mega kill และเมื่อ carry ของทีมตายแบบนี้ Evil Geniuses ก็ไร้ซึ่งทางต่อสู้ยอมแพ้ไปแต่โดยดี
Bracket final, repeating the history of T I eight, two one E G.